สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอตำนานความเชื่อของชาวจีนที่มีต่อสัตว์ซึ่งเป็นตัวแทนของความมงคลมั่งคั่งและความร่ำรวยนั่นก็คือคางคกสามขานั่นเองครับ ตามตำนานจีนเล่ากันว่าคางคกสามขานั้นเป็นสัตว์ในตำนานชนิดหนึ่งซึ่งเดิมทีนั้นเป็นภรรยาของบุคคลสำคัญคนหนึ่งซึ่งได้รับยาอายุวัฒนะเนื่องจากนางนั้นเป็นคนละโมบโลภมากจึงได้ขโมยยาอายุวัฒนะนั้นมาดื่มเองและถูกเทพเจ้าลงโทษให้กลายเป็นคางคกสามขาอีกทั้งยังถูกส่งไปอยู่บนดวงจันทร์ตั้งแต่นั้นมาเมื่อใดก็ตามที่มีคนเห็นคางคกสามขาคางคกนี้ก็จะมาพร้อมกับเงินทองและก็เหรียญเงินจำนวนมากเพราะนิสัยที่ละโมบโลภมากโดยขณะที่ยังเป็นมนุษย์อยู่นั้นยังคงติดอยู่นางคางคกจึงกระหายเงินด้วยเหตุนี้เองครับคางคกสามขาจึงกลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยป้องกันเคราะห์ร้ายและนำมาซึ่งความมั่งคั่งความร่ำรวยแก่ครัวเรือนคางคกสามขานั้นยังมีความเกี่ยวพันกับเทพหลิวไห่ครับซึ่งเป็นนักพรตในตำนานของลัทธิเต๋าเป็นผู้ที่มีคางคกสามขานั้นเป็นสัตว์คู่กายซึ่งสามารถพาเขาไปยังทุกๆที่ที่ต้องการได้เมื่อใดก็ตามครับที่หลิวไห่หาคางคกสามขาไม่เจอเขาก็จะใช้เหรียญร้อยกับเชือกเป็นเบ็ดตกปลาสำหรับจับคางคกสามขานั่นเองดังนั้นครับภาพของหลิวไห่ที่กำลังตกคางคกสามขาอยู่นั้นจึงเป็นที่นิยมมากในหมู่ของชาวจีนเพราะเชื่อว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภด้านเงินทองที่ไหลมาเทมาครับคางคกสามขานั้นครับเป็นสัตว์วิเศษที่อยู่ในทางฮวงจุ้ยซึ่งคางคกนี้จะมีความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งและเงินทองครับเชื่อว่าคางคกตัวนี้อาศัยอยู่บนดวงจันทร์และจะมีพลังที่โดดเด่นขึ้นในช่วงที่มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆเกี่ยวกับดวงจันทร์หรือว่าดวงดาวไม่ว่าจะเป็นจันทรุปราคาหรือว่าสุริยุปราคาเป็นต้นครับซึ่งคางคกสามขาแบบดั้งเดิมนั้นมักจะอยู่ในลักษณะคาบเหรียญจีนไว้ในปากและนั่งอยู่บนกองตำลึงทองและเหรียญทองเป็นสัญลักษณ์ของความมงคลที่นำมาซึ่งโชคลาภด้านเงินทองครับและสามารถนำมาวางไว้ได้หลายตำแหน่งเพื่อช่วยเสริมด้านฮวงจุ้ยนอกจากนั้นครับถ้าหากว่าเจ้าของกิจการต้องการความสำเร็จให้วางคางคกไว้บริเวณที่เป็นเครื่องคิดเลขหรือว่าเคาน์เตอร์จึงจะช่วยดูดรายได้เข้ามาได้อย่างสม่ำเสมอและจะเสริมความมงคลด้านสถานที่และการประกอบธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับเงินและลูกค้าครับสำหรับคางคกสามขาของร้านเรานั้นนะครับผมได้ปลุกเสกโดยพระครูสถิตธรรมยาน รองเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์และเจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหาร ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งมีความสวยงามและใช้วัสดุที่มีความอาถรรพ์และเหมาะแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อคางคกสามขา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกไปยังลิงก์ใต้คลิปครับ เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และท่านยังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยปรึกษากับเรานะครับผมผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลย และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ